กราบนมัสการองค์หลวงตาแล้วก็ครูบาทุกๆท่านขอโอกาสนะเจ้าค่ะ โยมไม่ได้มากราบองค์หลวงตานานมากแล้วก็รู้สึกว่า อยากมามากเจ้าค่ะเมื่อคืนตื่นเต้นมาก กลัวหลวงตาตัดหางปล่อยวัดเจ้าค่ะ
แต่ก็ดีนะเนี่ยมาเที่ยวนี้ดีกว่าของเดิมเยอะ ดีกว่าก่อนนั้นก่อนโควิด ทำถึงใจเชื่อ
เจ้าค่ะ
อันนี้แสดงว่ามีร่องรอยทำถึงใจมาแล้วเนี่ย แสดงว่าโดนทำถึงใจมาหลายรอบแล้วก่อนจะมาเนี่ย
คือต้องกราบขอบพระคุณหลวงตาแล้วก็ ลูกศิษย์ที่ทำ Clubhouse เพราะว่าตั้งแต่มี Clubhouse นี่แบบเหมือนกับว่า กินกับธรรมนอนกับธรรมอยู่กับธรรมจริงๆเจ้าค่ะ ฟังตลอดแบบบางทีแรกๆเนี่ยตอนที่องค์หลวงตาทำที่เปิด Clubhouse ใหม่ๆนี้แบบ มีทั้ง เช้ากลางวันกลางคืน แล้วก็ยังต้องตามไปฟัง ไฟล์ใน Line openchat ซึ่งบางทีแบบบางวันมี5ไฟล์มี4ไฟล์แบบ เหมือนไปเรียนด็อกเตอร์เลยอะเจ้าค่ะ
ใช่ หลักสูตรเร่งรัดหลักสูตรเร่งรัด
แต่ว่า ดีมากเลยนะเจ้าค่ะเพราะว่า ทำให้เราแบบ ไม่มีเวลาไปคิดอย่างอื่นถึงเวลาเราทำงานพอเราว่างปุ๊บเราจะต้องรีบกลับมาทำกลับมาฟัง จน บางทีแบบว่า จะต้องกราบเรียนหลวงตาว่าแบบที่บ้านเนี่ย มีโยมเป็นแบบนี้คนเดียว <laughs> ซึ่งแบบว่า ใหม่ๆก็แบบ รู้สึกว่า ลำบากมากเจ้าค่ะเพราะว่าเหมือนไม่มีใครเข้าใจเราแล้วก็แบบ ถึงเราเข้าใจเขาแต่บางทีเราทำใจไม่ได้แล้วก็แบบว่า มีครอบครัว เพราะว่าหลวงตาบอกว่าเวลามีครอบครัวเนี่ยแบบ ปฏิบัติลำบาก มีห่วง บางทีแบบ ที่หลวงตาพูดเนี่ยบางทีฟังแล้วก็เราก็ ท้อใจไป3 วัน <laughs> แต่ว่าพอแบบ ฟังไฟล์ฟังทุกวันบางวันหลวงตาก็ให้กำลังใจ แบบมีหลวงตาเป็นแบบอย่างมีพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง คน เรา ต้องทำได้ เจ้าค่ะ บางทีแบบ เราคิดว่า เราวางได้แล้ว ของบางอย่าง เราวางได้แล้วแต่พอเกิดปัญหาจริงๆอ่ะเราจะรู้เลยว่า ยังวางไม่ได้แต่ว่าการฟังไฟล์หลวงตามากๆเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าแบบที่หลวงตาบอกว่า advance เนี่ยก็ advance จริงๆเจ้าค่ะ คือบางอย่างเนี่ย เราก็ฟังรู้เรื่องบางอย่างเราก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่พอฟังไม่รู้เรื่องเราก็ วางปล่อยวางปล่อยวางผู้รู้ ซึ่งแบบ ตั้งแต่เป็นลูกศิษย์หลวงตาเนี่ย คำว่า ปล่อยวางผู้รู้เนี่ยสำคัญมาก ซึ่งแบบ จะบอกว่า พูดไม่ถูกเจ้าค่ะ คือแบบมีตอนหนึ่งที่แบบ เรามีปัญหาเรื่องลูกคือแบบ หลวงตาสอนให้ว่า หน้าที่ ก็ทำหน้าที่ ของที่ทางโลกไป แต่บางทีหน้าที่กับความผูกพันเนี่ย มันแบบ มันยากลำบากมากซึ่งแบบ หน้าที่ของความเป็นแม่เจ้าค่ะ มันทั้งผูกทั้งพัน บางทีแบบ เราอยากแบบ เราเป็นแม่เราก็แบบเต็มที่กับลูกมาตั้งแต่เรามีครอบครัวเรารู้สึกว่าลูกเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตของเราแต่ว่าพอเรามาปฏิบัติธรรมเราก็จะวางใจถูกว่า เป็นยังไงเป็นยังไงซึ่งแบบพอเรามาทางเนี้ยเราก็รู้สึกว่า มีเส้นทางเดินเราก็บอกทางที่บ้านเลยว่าตอนนี้แบบเรามีทางเดินอันนี้นะขอเลยว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีใครห้ามนะเจ้าค่ะแต่พอบางที มันมีปัญหาเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าแบบเรานึกว่าเราวางได้ละโอ้เราวางได้ละทรัพย์สมบัติ สามี ลูกวางได้แต่พอมีปัญหาจริงๆคือแบบมีแบบทดสอบจริงๆ เราจะรู้เลยว่ามันแบกมันทับมันแบบมันทำให้เราเป็นทุกข์มากกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าความเป็นแม่เนี่ยมันแบบ มันเหมือนเราโดนสอนมาหรือว่าเราดูหนังเยอะเกินไป ว่าแบบเป็นแม่มันจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้เสียสละแบบนี้แบบนี้ แต่ว่า จะบอกว่าการฟังไฟล์ของหลวงตาเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยเจ้าค่ะ วันนั้นโยมมีปัญหาเรื่องลูกเรา อยากจะแก้ปัญหาให้เขาแล้วเราแก้ไม่ได้แล้วเราสอนเขาแบบนี้แบบนี้แล้วเขาก็ยังทำใจไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์แทนเขาแต่ว่า นั่งทุกข์อยู่3 วันอยู่ๆเสียง คำสอนของ น่าจะเป็นของคุณหมอนิเวศกับอาจารย์อาทิตย์ ที่เรื่องเกี่ยวกับ เราเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น สิ่งที่เล็กมากในจักรวาลเราไม่มีตัวตนแล้วเราก็แบบจริงๆเราไม่มีความหมายอะไรในโลกนี้เลยแบบ มันมีคำพูดออกมาบอกว่า ประทานโทษนะเจ้าค่ะพูดไม่เพราะ แกถ้าแกตายไปตอนนี้ มันไม่มีใครสนใจแกหรอก แกก็เป็นเสี้ยวเป็นฝุ่นเป็นผงในโลกนี้ในจักรวาลแบบ อย่างมากเขาก็ร้องไห้ให้แก2 วันแล้วเขาก็ลืมแกละ <laughs> มันออกมาอย่างนี้จริงๆค่ะแล้วก็แบบ คำสอนของหลวงตาก็จะแบบว่าเข้ามาในหัวว่าโลกนี้มันเป็นสิ่งสมมุติ มันเป็นสังขารมันเป็นสิ่งเกิดดับ มัน แล้วแบบ มันก็บอกว่า ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆมันก็เห็นทุกโทษภัยของความยึดความแบกเนี่ยค่ะ แล้วมันหลุดไปเลยเจ้าค่ะ มันอยู่ๆมันก็เบาเบาแล้วก็ โยมก็หายกุ้มใจไปเลย แต่โยมก็ไม่ทราบว่าถ้ามันมีปัญหาอีกอ่ะ มันจะเบาแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ มีความรู้สึกว่า ถึงแม้บางทีเวลาเราฟังไฟล์เนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องเรารู้สึก บางทีแบบมันสูงจริงๆบางทีเพื่อนก็ถามว่า ฟังไฟล์ของอาจารย์อาทิตย์รู้เรื่องไหม โยมก็บอกว่าอ๋อของอาจารย์อาทิตย์ บางทีต้องปีนกระไดขึ้นไป3 ขั้นแล้วก็ขึ้นไปฟัง <laughs> โยมก็บอกเพื่อนแบบนี้แล้วโยมก็บอกว่า แรกๆฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังใหม่ฟังใหม่ฟังใหม่เพราะว่ามันดีที่เป็นไฟล์มันจะแบบว่ารีไวซ์ได้เราอยากจะฟังเมื่อไหร่เราก็ อันไหนที่เราฟังไม่รู้เราจะจดไว้เลย อันนี้เราไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวเราว่างๆเราก็มานั่งฟังแล้วพอแบบพอมีปัญหาอะไรมันจะเข้ามาในชีวิตในมาเข้ามาใน จะบอกว่าสมองหรือใจโยมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเจ้าค่ะมันเข้ามาแล้วมันแบบมันช่วยได้มันช่วยได้จริงๆ เจ้าค่ะ ที่มานี่ก็แบบอยากจะมากราบขอบพระคุณหลวงตาแล้วก็แบบถึงแบบว่า คือแบบ <laughs> เป็นแบบนี้คนเดียวในบ้านบางทีแบบ เวลาเราจะมาหรือว่าอะไรเราก็ต้องขออนุญาตเจ้าค่ะแต่ว่า ก็บอกเลยว่า คำสอนของหลวงตาจะอยู่ในใจ ตลอดว่า อยู่กับโลกด้วยใจเป็นธรรม แล้วก็ พยายามปฏิบัติถึงแม้บางทีแบบกลางคืนมันง่วงนอนแบบ หลวงตาบอกว่าให้หมั่นเพียรบางทีเราก็รู้สึกว่า เราเพียรไม่พอเท่ากับคำสอนของหลวงตาที่หลวงตาเหน็ดเหนื่อยแต่ว่า บางทีมันก็ใช้ตื่นเช้าเอาแต่กลางคืนก็ไม่ค่อยได้เพียรเท่าไหร่เพราะว่าบางทีฟังขับเฮาใหม่ๆนี่แบบ นั่งหลับตกเก้าอี้เลย <laughs> เจ้าค่ะ แต่ว่าก็พยายามเจ้าค่ะหลวงตาแล้วก็ กราบขอขมาหลวงตาที่เป็นลูกศิษย์ที่แบบ บางทีก็ เพียรน้อยไปหน่อยแต่ก็จะพยายามเจ้าค่ะ แล้วก็ขอคำชี้แนะของหลวงตาถ้ามีอะไรให้หลวงตาชี้แนะก็
ก
หลวงตาเมตตา
็ ดีแล้วดีแล้วชมเชยด้วยใจนะดีดีดีเก่งมาก ทำธุรกิจด้วยมีธุรกิจใหญ่โตมีครอบครัวมีลูกด้วยปฏิบัติได้ดี เก่งมากรับผิดชอบคนงานเยอะแยะ ความจริงไม่มีอะไรแนะนำทุกอย่างก็ฟังมาเยอะมากแล้วแล้วก็ปฏิบัติได้ดีแล้ว ทุกอย่าง ปฏิบัติดีหมดแล้วล่ะก็ไปอย่างนี้เนี่ยชัดเจนเงี้ยแต่มันเหมือนกับอย่างเงี้ยคล้ายๆกับ ตาเราเนี่ยมันเหมือนมองอะไรไม่ค่อยชัด เหมือนจะเห็นชัดๆมันจะไม่ชัดเห็นชัดเห็นชัดเห็นไม่ชัด มันเหมือนจะเห็นชัดอยู่แล้วแต่มันเหมือนเห็นไม่ชัดอะไรเงี้ย คือตาใจอะ ตาใจหรือปัญญาใจอะมันเหมือนจะชัดอยู่นะ เหมือนจะชัดๆแต่มันเหมือนกับ พล่ามัวแต่บางทีก็เหมือนจะชัดชัดชัด มันเหมือนกับว่า ทุกอย่างมันก็รู้เห็นเข้าใจมาหมดในธรรมอะ แต่มันเหมือนกับว่า รอ คำตอบ รอธรรมปิ้ง รอนิพพาน รอผลที่จะเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่า ต้องการทำ อีกสักหน่อยหนึ่งที่มันกระแทกใจกระแทกอวิชชา แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนตามันจะสว่างโปร่งตาใจ มันเหมือนกับ รอเวลา ที่มันเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยตัวมันเอง เหมือนกับผลไม้แก่คาต้น แต่มันยังไม่ถึงเวลาสุก จะเคี่ยวเข็น อยากให้มันสุกมันก็สุกไม่ได้ ถ้าถึงเวลามันจะสุก ก็จะอยากให้มันคาอยู่กับต้นไม่ต้องหล่นไม่ต้องหล่น มันก็ทำไม่ได้ มันเหมือนต้อง บ่มเพาะสติสมาธิปัญญาเนี่ยที่รู้เห็นเข้าใจที่ฟังเนี่ยก็ถูกต้องแล้ววิชาสาม สุตตมยปัญญาการอ่านการฟังจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา คล้ายๆบ่มเพาะตรงนี้ให้มันแก่กล้าขึ้น เพราะว่า โยมก็รู้เองว่า ถ้าถอยหลัง ไปจากนี้ก่อนหน้านี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย โยมก็มีการพัฒนาที่ดี พัฒนามาถึงจุดนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีมากๆเป็นที่น่าพอใจ แต่ก็ต้องบ่มเพาะสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรขันติหิริโอตตัปปะเนี่ย ให้ต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยเนี่ยด้วยความอดทน แล้วก็สักวันหนึ่งก็จะ รางวัลก็จะเกิดขึ้นเอง ถึงจะไม่อยากได้ ก็จะต้องเกิดขึ้นเองเพราะว่า ทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ตามความอยากของเรา เมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยมาพร้อมแล้ว เมื่อ ทุกอย่างมันสมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ งอกเงยขึ้นมาเอง ไม่ได้เป็นไปตามความอยาก แต่เป็นไปตามสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรหิริโอตตัปปะ ขันติอดทนอดกลั้นข่มใจ รับจ้างใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสทุกปัจจุบัน กินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมทำงานก็ใจเป็นธรรมสุดท้ายก็ เป็นธรรมจริงๆไม่ใช่แค่รู้แค่เห็นแต่ใจเป็นธรรมจริงๆแล้วก็ตายไปกับธรรม ดีแล้ว สาธุ
หลวงตาเจ้าค่ะมีอันนึงที่นึกขึ้นได้ ในไฟล์อันนึง หลวงตาบอกว่าถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนใจสงบ ใจเนี่ย จะวางจะละเอง แต่ว่า คุณสมบัติของใจเนี่ยเจ้าค่ะที่หลวงตาบอกว่า ใจ คุณสมบัติของใจเนี่ย ทำกริยาอะไรไม่ได้ยกเว้น รู้ ซื่อๆรู้เฉยๆได้แล้วแบบ แล้ว อย่างอวิชชาเนี่ยใจจะเป็นคนปล่อยเองหรือเจ้าคะ
สุขได้นะใจก็เห็นด้วยใจคือปัญญาใจเป็นญาณ แต่ใจแท้ๆไม่มีอะไรปรากฏ แต่ปัญญาของใจมีอยู่ เรียกว่าญาณ ญาณและฌาน ญาณและฌานยังเป็นสิ่งปรุงแต่ง ปัญญาเปรียบเหมือน เป็นกระแส แห่งแสงสว่างของพระอาทิตย์ แต่ตัวกลางพระอาทิตย์ไม่มี มีแต่ แสงสว่างของพระอาทิตย์เรียกว่าปัญญาใจปัญญาของพระอาทิตย์ เป็นแต่แสงสว่างแต่ไม่มีตัวดวงอาทิตย์ เป็นความไม่มีอะไรเป็นความว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล มีแต่ เมื่อมีญาณเกิดขึ้นมีฌานเกิดขึ้นก็มีปัญญาเกิดขึ้น ส่องแสงสว่างวับเดียว ก็เพียงพอที่จะ ดับความมืดบอดในใจคืออวิชชา ให้มันดับสิ้นไป และมันก็หายไปพร้อมกันพร้อมกับความโง่ ที่หลวงตามหาบัวท่านว่า มรรคสมังคีหรือมรรคสามัคคี ปัญญาใจเกิดญาณปัญญา เป็นวิมุตติญาณทัศนะ เหมือนด่างดาบเพชร ฟันครั้งเดียว เกิดขึ้นครั้งเดียว ฟันอวิชชาความมืดบอดในใจขาดสะบั้น แล้วก็หายไป พร้อมกับความโง่ เหมือนกระบี่ชักออกมาจากใจ ฟันขาดครั้งเดียว แล้วก็ทั้งกระบี่ทั้งผู้ฟัน และอวิชชาที่มืดบอดหายไปพร้อมกัน ไม่เหลือร่องรอยอะไรเลย มรรคสมังคีหรือมรรคสามัคคี ขณะจิตเดียว โดยการบ่มเพาะ สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร ด้วยความอดทนอดกลั้นขันติ มีหิริโอตตัปปะ ละอายแก่ตนเองละอายแก่ใจที่ไม่มีความเพียรมีความประมาทอยู่ ละอายต่อพุทธเจ้า กินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรม ทำงานอยู่กับใจอยู่กับธรรม สุดท้ายก็ ใจเป็นธรรมจริงๆ เมื่อถึงพร้อมด้วยเหตุปัจจัยญาณปัญญาก็จะเกิดขึ้นเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ ก็เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่ตามตำราก็ว่า เกิด4ครั้ง เกิดครั้งแรกก็บรรลุพระโสดาบัน เกิดครั้งที่สองก็ บรรลุสกิทาคามีหรือสกทาคามีเกิดครั้งที่สามก็ พระอนาคามี เกิดครั้งที่สี่ก็ พระอรหันต์นิพพานปณิพพาน4ครั้ง อยู่ที่ใจหมดไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระที่ห่มผ้าเหลืองหรือเป็นชีห่มผ้าขาว ถ้าเกิดปัญญาญาณปัญญาที่ใจ ขึ้นมาฟัน4ครั้ง แต่ อันนั้นเป็นตำรา แต่จริงๆแล้ว เห็นหลายท่าน4ครั้งรวบ ฟันครั้งเกิดขึ้นครั้งเดียว ในการบ่มเพาะมาแต่ระหว่างที่บ่มเพาะมามันก็คงจะจางๆไปเยอะแล้ว แล้วก็ฟันครั้งเดียว ก็ขาดสะบั้นเลยไม่กลับคืนอีกเลย ของโยมมันเหมือนกับเมื่อกี้มันเกิดเหมือนกับ มัน มีตาใจเกิดขึ้น แต่ตาใจของโยมมันเหมือนกับ มันมองพร่ามัวชัดเป็นบางครั้ง มันไม่ได้ชัดทุกครั้ง มันเหมือนแต่ ต้องการ ปัญญา ปัญญาของใจปัญญาใจที่เป็นญาณเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง ขึ้นมาที่ใจ แล้วก็จะดับความมืดบอดอวิชชาในใจไปหมดสิ้น เพียงแค่ครั้งเดียว ต้องบ่มเพาะ สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรขันติหิริโอตตัปปะ อย่างต่อเนื่อง ตอนที่หลวงปู่ทาจารุตโมพระแม่ครูบาอาจารย์ท่านก่อนหลวงตาท่านจะมรณภาพตอน98อายุท่าน98ท่านชราภาพมากแล้วเดินไม่ได้ตอนนั้น ท่านเรียกหลวงตาเข้าไปพบแล้วท่านก็บอกแบบนี้ ตอนแรกท่าน เป็นห่วงหลวงตา และท่านก็อยากให้หลวงตา มันเป็นผลไม้สุกในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ถึงท่านจะเคี่ยวเข็ญยังไงมันก็ไม่ทัน ตอนที่ท่านก็ต่ออายุมาให้ตั้งหลายครั้ง ก็ไม่ทันจน98แล้วไปขอท่านต่อ ตอนนั้นก็ขอต่อมา2 ครั้ง พอครั้งที่3ท่านบอกว่า เกวียนมันผุหมดแล้ว สังขารร่างกายเนี่ยขันธ์ห้าเหมือนเกวียนที่ผุหมดแล้ว98แล้วจะต่อไปถึงไหนอีกมันไปไม่ได้แล้ว มันหมดอายุขัยแล้วใช้งานไม่ได้แล้ว แต่ท่านก็หมดห่วงเพราะว่าท่านได้พิจารณาแล้วเหมือนกับ ผลไม้แก่คาต้น รอเว้นเวลาที่มันจะสุกงอมเองท่านว่า จะเค้นมันก็เน่าเปล่า จะพยายามเค้นตอนนี้มันก็เน่าเสียเปล่า ท่านบอกว่ามันเป็นผลไม้ แก่คาต้นแล้ว เมื่อถึงเหตุปัจจัยพร้อม มันก็จะร่วงหล่นของมันเอง ถึงแม้ จะไม่สอย ยังไม่ถึงเวลาบอกว่าอย่าเพิ่งร่วง มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยพร้อมแล้วมันก็ไม่ฟัง ท่านก็เหมือนกันโยมก็เหมือนกัน ก็สร้างเหตุปัจจัยไปแบบเนี้ย โยมก็สร้างเหตุปัจจัยมาดีแล้วก็ ให้มันต่อเนื่อง มันไม่ได้เป็นไปตามความอยากเรา มันเป็นไปตามธรรม ไปตามเหตุปัจจัยของธรรมที่เราทำมาดีแล้ว ว่าไง
ต้องขอขมาเจ้าค่ะแล้วก็ กราบขอบพระคุณหลวงตาขอบพระคุณ ทุกๆฝ่ายเสียงเจ้าค่ะ ก็เป็นโอกาสปุ๊กได้รับโอกาสที่ดีมาก ที่ได้ เนื้อนาบุญที่ดีในการทำบุญทุกๆวันเจ้าค่ะแล้วก็ได้ติดตามฟังขับเฮามาโดยตลอดตั้งแต่เป็นหลายกลุ่มมาเจ้าค่ะ ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็กราบขอขมาหลวงตาด้วยเจ้าค่ะที่บางทีความเพียรของเราอาจจะ ไม่ดีเพียงพอเกินไป แต่ว่า จริงๆมาไม่เคยมีการบ้านส่งเลยเจ้าค่ะไม่อยากเตรียมมา แต่ว่ามัน ทุกครั้งก็จะได้ ยาดีจากหลวงตา เมื่อกี้นั่งทบทวนกันบ้านเก่าที่หลวงตาให้ไปรอบที่แล้ว แต่มันได้ของใหม่ ยาปัจจุบัน หน้าที่ของเราคงมีแค่ความเพียรนะคะเราไม่สามารถที่จะทำให้ผลไม้สุกงอมได้ เราได้แต่เป็นผู้สร้างเหตุเราก็ไม่มีผู้ที่จะต้องไปสร้างเหตุเจ้าค่ะเป็นแค่ความเพียร มีแค่เจตนา ตอนแรกตั้งใจว่าอยากจะทำบุญวันเกิดแล้วมากราบหลวงตาในวันเกิดทำแผนไว้ทุกอย่างเตรียมการไว้ทุกอย่างแต่รู้ว่าหลวงตาจะไม่อยู่ก็ไม่เคยคิดว่าสำคัญว่าเราจะต้องไปยึดติดที่วันใดวันหนึ่ง เมื่อคืนหลวงตาบอกว่าเวลาหลวงตาไปไหนมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปด้วยเสมอ หลวงตาก็จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราปุ๊บก็เห็นเราไปยึดตัวองค์หลวงตา พอหลุดจากยึดตัวองค์หลวงตาก็มายึดธรรมะ ซึ่งหลวงตาเคยบอกว่าทำใดๆก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ แล้วมันก็มีธรรมะขึ้นมาใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้ถ้าเรายึดธรรมะอันเก่าว่ามันดีแล้ว เราก็จะปิดโอกาสที่จะได้เรียนรู้อันใหม่ทุกๆครั้ง ครั้งก่อนหลวงตาบอกว่าความน้อยใจเป็นตัวตนเข้าใจใช่ไหมเข้าใจอย่างถ่องแท้โดยเฉพาะ การน้อยใจแม่ค่ะเมื่อกี้ฟังหัวใจแม่ที่พูดถึงลูก หลายครั้งที่หลวงตาจะพูดเกี่ยวกับคนที่เขามีลูกปุ๊กไม่มีปุ๊กเป็นความโชคดี แต่ปุ๊กมีแม่ที่เรายึดติดมาก วันนั้นเฉลียวใจว่าลองถวายแม่เป็นพุทธบูชา ฝากแม่กับเป็นลูกพระพุทธเจ้า มันวาบเลยค่ะมันวิวมันเหมือนคนใจหาย มันเหมือน เรายึดเขามานาน ก็เลยมุ่งมั่นที่จะทำอีกเพราะว่า ถ้าเราถวายแม่เป็นพุทธบูชาแล้ว แม่น่าจะปลอดภัยต่อให้เราดูแลอย่างไรก็ไม่ดีเท่ากับพระพุทธเจ้า แต่เราก็เป็นหน้าที่ลูกที่ทำหน้าที่ลูกเท่าที่เราจะพอทำได้ กลับมาที่ ตัวเองก็เจริญมรณานุสติเจ้าค่ะ ตอนแรกก็มันเหมือนมีสังขารปรุงขึ้นมาว่าถ้าเราตายเนี่ยคนอื่นจะเสียใจไหม สุดท้ายมันไม่ใช่ใครที่เสียใจอะค่ะตัวเราต้องเสียใจตัวเราเองที่สุดที่เรายัง ทำนิพพานไม่แจ้ง แต่มันก็ไม่มีใครแจ้งนิพพาน ไม่มีเรา ไม่มีใครที่เข้าถึงนิพพาน จริงๆมันมีแค่ขณะเดียวอะค่ะ เราก็ธรรมะของหลวงตาทำให้เราเข้าใจขณะนั้น ไม่มีอนาคตไม่มีอดีตมีแค่ขณะปัจจุบัน หลวงตาทำให้เข้าใจปัจจุบันได้มากขึ้น ให้กินอยู่หลับนอนกับธรรมะได้มากขึ้น มีแค่จะมากราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ แล้วก็ ขอยาที่ตรงกับเราที่สุดอะเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ ก็ ยาธรรมโอสถนะโยมก็พูดมาหมดแล้วโยมปุ๊กก็พูดมาหมดแล้วนะ นั่นแหละถูกต้องแล้ว ยาที่ได้กินแล้วพูดมาแล้วทั้งหมดนะ ที่มันทำถึงใจเจือกกันเนี่ย มันก็ได้กินยานั้นมาหมดแล้วธรรมโอสถ ทำถึงใจใจถึงธรรม ใจเป็นธรรม มันเป็นที่ใจ ไม่ได้ใช้สมองคิดเอา ทำถึงใจเจือก จนอวิชชามัน กระแทกอวิชชา น้ำตาไหล อันนี้มันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็แล้วแต่ ความเพียร ทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งเข้าใจแล้ว เหลือแค่เป็นจริงจริงๆที่ใจ สิ้นสมมุติเป็นวิมุตติ โดยถาวรสิ้นเชิง เรียกว่ารู้จริง เห็นจริงแล้วก็เป็นจริง เป็นธรรมจริง